ศุภณัฏฐ์ เหมือนตาดาวยิงวัย สิบเจ็ด ปีจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดรั้งอันดับหนึ่งแข้งเยาวชนค่าตัวสูงสุดในอาเซียน สวัสดีครับเบากี้อีสานใต้มาแล้วครับ พบกับข่าวสารฟุตบอลไทยเช่นเคยนะครับ ศุภณัฏฐ์ เหมือนตาดาวยิงวัย สิบเจ็ด ปีย่าง สิบแปด ปีทีมชาติไทยจากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดขึ้นแท่นเป็นผู้เล่นเยาวชนอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี ที่มีราคาค่าตัวจากการประเมินในตลาดกลางสูงที่สุดในย่านอาเซียนด้วยราคา สี่แสนห้าหมื่น ยูโร หรือประมาณ สิบห้าจุดห้าเก้า ล้านบาท อีกทั้งศุภณัฏฐ์ถือเป็นผู้เล่นไทยที่อายุน้อยที่สุดในการจัดอันดับครั้งนี้ด้วย ขณะเดียวกันใน ห้า อันดับแรกยังมีนักฟุตบอลไทยติดอันดับถึง สี่ คน ไล่เรียงตั้งแต่เอกนิษฐ์ปัญญาจากสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดติดอันดับสอง และกฤษดากาแมจากชลบุรี เอฟ ซี กับกรวิทยสาเมืองทองยูไนเต็ดอันดับสามเท่ากัน หก อันดับนักฟุตบอลเยาวชน ยู ยี่สิบเอ็ด ค่าตัวสูงสุดในย่านอาเซียน อันดับหนึ่ง ศุภณัฏฐ์ เหมือนตาจากประเทศไทย อายุ สิบเจ็ด ปี มูลค่า สิบหกจุดห้าเก้า ล้านบาท อันดับสอง เอกนิษฐ์ปัญญาจากประเทศไทย อายุ ยี่สิบ ปี มูลค่า สิบเอ็ดจุดเก้าแปด ล้านบาท อันดับสาม กฤษดากาแมจากประเทศไทย อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี มูลค่า เจ็ดจุดสามเจ็ด ล้านบาท อันดับสี่ อัสวานี บาฮา จากประเทศอินเดีย อายุ ยี่สิบ ปี มูลค่า เจ็ดจุดสามเจ็ด ล้านบาท อันดับห้า เซนดิส รอมดานี จากประเทศอินโดนีเซีย อายุ ยี่สิบ ปี มูลค่า เจ็ดจุดสามเจ็ด ล้านบาท อันดับหก กรวิทยสาจากประเทศไทย อายุ ยี่สิบ ปี มูลค่า เจ็ดจุดสามเจ็ด ล้านบาท